กระเป๋าเขาใช่ไหมอ่าอันนี้นะพาสปอร์ตเขา
ใช่
ไม่ใช่อะไรหรอกพี่ต้องมีพี่ต้องต้องแยกมาก่อนเพราะว่ามันมีทรัพย์สินอยู่ในนี้เขามีเงินอยู่เท่าไหร่
钱呃有有人民币，有那个
อ่ามีเงินอยู่เท่าไหร่
呃有元有人民币，有那个出租。
เท่าไหร่
啊
อ่ามีเท่าไหร่
啊，有一有一份是五千多吧，一下子大概啊，大概啊，你要知道啊，人民币多少多少？泰铢有一叠是一百的，有一叠是二十的，知道吧？
มีแบงค์ร้อยมีแบงค์ยี่สิบด้วยพี่อ่าอันนี้เป็นพาสปอร์ตเขานะ
在在在在该该啊，我来多我来多，
อ่า
ใช่ใช่ใช่อันนี้
อ่านี่ขึ้นไปก่อน
มีแบงค์ร้อยมีแบงค์ยี่สิบ
อ่าโอเคโอเค
ใช่ใช่ยี่สิบ
แล้วก็มีเงินหยวน
อ่าโอเคอ่านี่นี่นะผมเปิด
หยวน
ตรวจตรวจตรวจทรัพย์สินในกระเป๋า
ดูนะ นี่นะ อ่ารู้รู้อ่าผมรู้นี่อ่านี่นะ เพราะว่าคุณลืมไว้ตรงนี้ถูกไหม
ใช่ใช่
อ่า
มีพลเมืองดีเขาเก็บมาให้
อ่า นี่ทีนี้มันมีมันมีเงินอยู่มีทรัพย์สินมีค่าอยู่คุณก็ต้องมาแสดงตัวนี่อันนี้เป็นทรัพย์สินของคุณถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ อ่า
มีเท่าไหร่
เอ่อ
อาจจะนับก่อนนะ
หนึ่งสี่
สอง
一个
สาม
ห้าพัน
สี่ ห้าหก
一个ห้าพันสี่พันสี่พันเจ็ด
เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า ห้าสิบ
แต่ห้าสิบอันนี้เออ
แบงค์ร้อยหยวนห้าสิบใบถูกนะครบนะ
อ่า 还还有
ครบนะถูกไหมเอาแปลบอกเขาพี่ อ่าครบนะอ่านี่คือไป ทรัพย์สินมีค่าอื่นไม่มีนะ
มีมีมีอ่าอันนี้เอ่อ泰铢的
มีอะไรอีก นะ
มีเงินเงินไทยอยู่แบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อย
可以了，没事了，就一下子啊，有一沓是二十的嘛，
อ่า อันนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าถูกอันนี้คืนนะ อ่าถ่ายมันดูข้างในนี่หน่อยครับ
还有那个泰铢
อ่าที่เหลือไม่มีนะ อ่ามีเงินไทยอีกนะครับหนึ่งจำนวนนะเพราะว่า
啊，没没问题啊，
ผมต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนนะ ต้องเข้าใจด้วย
อืมไทย
ก็ลืมก็ลืม
เพราะว่าเงินมันเยอะ
มันเยอะ
有人捡到了，
บานเลยเนี่ย
เออ
不捡的。
บานเลย
ของเขานั่นแหละ
บานเลย
อ่ะนี่นะครับนี่
你说中国人捡到也拿不回来了。
这刚换了嘛，有一沓是一对嘛。
ทำไมไม่หนี
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
รีบขึ้นรถเลยพี่
เจ็ดพันสองนะครับ
กระเป๋าไม่กระเป๋าแบบนี้
รีบขึ้นรถแล้วก็ลืมเลยนะ
อันนี้สองนาที
ใช่กระเป๋าแบบนี้ไม่สมควรที่จะวาง
เดี๋ยว ต่อ
นี่ดีนะว่าพลเมืองดีเขาไม่หิ้วไปด้วยดีนะเขาเอามาให้เจ้าหน้าที่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้เท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าเจอเขาหิ้วไปนะจบเลย
สี่เจ็ดสี่แปด吧，
นะ
四千七四千八吧。
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่สิบแปดใบนะอันนี้ถูกนะ
อ่าสี่เจ็ดสี่แปดใช่ใช่ใช่
อ่าเมื่อกี้นี้ห้าสิบ
อ่าใช่ครับใช่
อ่าอันนี้สี่แปดอ่าคืน
ครับ
อันนี้เท่าไหร่
โอ
อัน้นี้แบงค์ร้อย
อันนี้ เอ่อครับ 多少万的吧？这是零钱
อ่าคืนนะครับคืน
来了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 啊！OK 了，พี่
โอเคครบนะ
ให้ให้ให้ตรวจทรัพย์สินนะของคุณครบนะไม่มีได้สูญหายนะครับ
หายนะ อ่าใส่ถุงไว้
ทรัพย์สินได้คืนครบนะครับ
ของแบบนี้
ทรัพย์สินได้คืนครบ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขาเก็บไปนี่ไม่ได้คืนแล้วเรียบร้อย
บอกกับเขาอย่าไปวางครับกระเป๋ามีสมบัติแบบนี้อย่าวาง
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
ครับ
เจอครับพี่
นี่
โอ้แอปคอนดอมด้วย โอ้แอปไวอาก้าด้วย
You see I I fourteen.
ยูโฟทีนโอ้ย
ดูดูเช็คนี่นะ
มีสติวเดนต์อ่ะ
ไอ้เหลือหนึ่งเก้าแปด
I forty-five.
สี่สิบห้า
อันนี้โอเคนะ โอเค อ่าอยู่เช็คอยู่เช็ค